เอกวาดอร์พังนัดเปิดสนามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของกาตาร์ครับ คือเอกวาดอร์เนี่ยลูกเกมเหนือกว่าชัดเจนเลยครับ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นัดเปิดสนามครับ เกมรอบแรกของกลุ่มนะครับ นัดแรกกลุ่ม เอ ครับ ที่สนามอัลเบสเตเดียม กาตาร์นะครับ เจ้าภาพอันดับ ห้าสิบ ของโลก ลงสนามเวิลด์คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ พบกับเอกวาดอร์อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก เกมนี้ครับกาตาร์เจ้าภาพใช้ผู้เล่นแกนหลักจากชุดแชมป์เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ซึ่งนำทัพโดยอัสซันอันไดฮอสครับกัปตันทีม และก็อัสโมอาลี ดาวยิงสูงสุดของทีม ขณะที่เอกวาดอร์ครับนำทัพโดยมอยเซ่ไกเซโด เอาจริงๆก็นักเตะแต่ละคนนี่คืออยู่ในลีกที่ดีกว่าทั้งนั้นครับ เพราะว่ากาตาร์เนี่ยเป็นนักเตะในลีกทั้งหมดเลย เริ่มเกมแค่ สาม นาทีครับ เอกวาดอร์ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ก่อนจากจังหวะชุลมุนในเขตโทษเอเนอร์วาเลนเซียครับโขกจอในดาบสุดท้ายเข้าไปผู้ตัดสินไม่ให้ประตูนะครับหลังจากที่เทคโนโลยีจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติส่งสัญญาณว่าไมเคิลเอสตาดานะครับยืนเหลื่อมแนวรับกาตาร์ในจังหวะก่อนหน้าเพียงนิดเดียวเท่านั้น แต่หลังจากนั้นครับนาทีที่ สิบหก เอกวาดอร์ได้จุดโทษครับเมื่อเอเนอร์วาเลนเซียถูกซาฮัสอาซีฟครับผู้รักษาประตูกาตาร์รวบล้มในเขตโทษ และเอเนอร์วาเลนเซียครับก็ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดส่งอาซีฟพุ่งผิดทางครับเอกวาดอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์มาถึงนาทีที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เอกวาดอร์หนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับ จากจังหวะที่อังเคโลเปเซียโดครับ เปิดบอลจากริมเส้นด้านขวา บอลเลยมาถึงเอนเนอร์วาเลนเซียเจ้าเก่าครับ โมงสะบัดเล่นทาง บอลหนีมือซาอัสอาซีฟครับ เสียบเสาเข้าไปอย่างเด็ดขาดก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบห้า ครับ กาตาร์ยังบุกไม่ขึ้นและเกือบเสียประตูที่ สาม จากลูกยิงเน้นๆบนเส้นเขตโทษของโรมาริโอครับ แต่ซาอาซีฟก็ยังพุ่งปัดเอาไว้ได้แบบบุดหวิดเลยครับนาทีที่ แปดสิบหก ครับ โมฮัมเหม็ด มุนตารี กองหน้าตัวสำรองครับ ที่ลงมาแทนอันโมสอาลีครับ เกือบพลังประตูได้นะครับ จากจังหวะที่เห็นเออร์นันกาลินเดสนะครับ ผู้รักษาประตูของเอกวาดอร์ออกมาไกลจากเส้นประตู แต่บอลล้นข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ เวลาที่เหลือนะครับ กาตาร์นี่พยายามนะครับ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ จบเกมเอกวาดอร์ชนะไป สองต่อศูนย์ ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีครับ ที่เจ้าภาพเวิลด์คัพเป็นฝ่ายแพ้ในนัดเปิดสนาม หลังจากที่เจ้าภาพสี่สมัยก่อนหน้านี้นะครับ ต่างก็ไร้พ่ายทั้งหมดทำให้เอกวาดอร์ครับเก็บ สาม แต้มแรกของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ส่วนกาตาร์ยังไม่มีคะแนนครับ